สวัสดีครับผม วันนี้ผมมหาเชฟแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับ เป็นวันที่ กินอาหารแซ่บที่สุดเลยครับพี่น้องทุกคน เพราะว่าเถ้าแก่ไม่อยู่นั่นเองครับพี่น้อง วันนี้จะทำผัดไก่ใส่ผักสัมมาปิครับพี่น้อง เพราะว่ามีอะไรก็ใส่ลงไปใส่เต็มที่เลยเพราะเถ้าแก่ไม่อยู่ เว้าพื้นเถ้าแก่นะครับ เถ้าแก่ผมเนี่ย ถ้าทำอาหารเสร็จแล้วนะจะกินไม่เหลือแบ่งให้ลูกน้องเลยนะครับ พนักงานก็เลยว่าเป็นวันที่กินอะไรอร่อยแล้วก็อิ่มที่สุด วันนี้อยู่กัน3คนนะครับ ผมก็จะผัดไก่แล้วก็ใส่เครื่องปกตินะครับ แต่ใส่ผักเยอะหน่อยๆครับ เพราะว่าเถ้าแก่ไม่อยู่ ถ้าเถ้าแก่อยู่นี่ ไม่ให้ใส่นะครับ มองเราตาเขียวใส่บึ้งบึ้งบุนละครับ ปรุงรสเหมือนกับผัดทั่วไปนะครับ ใส่น้ำมันหอยน้ำปลาชูรส แล้วก็ซีอิ๊วดำแต่งสี นี่ครับเราก็ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยซีอิ๊วดำเกาหลีครับให้มันมีสีสันนะครับ โคเล่โคเล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับใส่เลย แล้วก็ชิมดู ผมว่าเถ้าแก่แบบนี้ตั้งแต่อยู่เกาหลีมาเนี่ยโอ้โหเว้าพื้นเถ้าแก่นี่จะไม่ผิดใช่ไหมครับพี่น้องเนาะคงไม่ผิดหรอกครับเพราะแกไม่ได้ยิน นี่ใส่ผักสมปิลงไปเลย โอ้โคเลโคเลแต่ละคนนี่ก็ดีใจนะครับ ว่าวันนี้ต้องได้กินอาหารแซ่บแน่นอนครับ เพราะอาหารเหลือเฟือครับวันนี้เห็นไหมครับ ผักมีอะไรผมใส่อย่างเดียวเลยครับ ผักที่มีที่ร้านทุกอย่างผมใส่ทุกอย่างเลยครับเนี่ยครับ สารพัดผักเราจะได้บำรุงกันหน่อย ปกติทำไปเนี่ยเถ้าแก่ไม่รอใครกินอย่างเดียวกินจนเบิดกี่หีดนี่ครับพี่น้อง จนเฮาเหลียวเบิ่งหน้ากันแม่นแม่นแม่นอยู่กันจักสิว่าคำใดเนาะเพิ่นเป็นเถ้าแก่เนาะเพิ่นกินบ่แบ่งผักแบ่งพวกอีหลีบอกว่าโอ้คันเฮ็ดเยอะหลายนี่ก็บอกว่าโอ้หลายหลายหลายโพดประมาณนั้นครับทำหลายเกินไปบัดว่าเด้บัดยามมันเฮาเฮ็ดน่ะแต่ว่าบัดกินบัดนี้เหลืออ้อเหยาะอยู่เหลือลูกน้อง3คนนี่กินกับมองหน้ากันแม่นๆอยู่ก็บ่มีผู้ใดกล้ากินนะครับ นี่ครับเรียบร้อยหน้าตาครับเป็นไงครับผักผัดไก่ใส่ผักสัมปะปิครับพี่น้อง โอ้โห ผมว่า3คน2จานมาเริ่มเพิ่มแล้วครับแล้วก็มีอย่างอื่นตามมาครับเราก็ทำต้มยำกุ้งชิ้นเบ้อเร่อเลยครับทีนี้เสร็จครับผม แล้วก็ไข่ดาวเยิ้มๆแบบนี้แหละครับน้ำไหลย้อนๆๆเป็นไงล่ะครับ กินกับผัดไก่นะครับ ใส่ผักสัมมาปิแซ่บแซ่บครับมื้อนี้โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณที่การุณไม่ให้อยู่